วันนี้ผมจะพามาชมนะงานติดตั้งในรถ บี เอ็ม คันนี้ยังไม่ได้รื้อเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจอเดิมโรงงานเป็นแบบไหน แล้วจอตัวใหม่ที่จะติดเข้าไปรถคันนี้เป็นแบบไหน เดี๋ยวไปชมกันครับ นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ภายในรถ บี เอ็ม แล้วนะครับ นี่ดูที่หน้าจอเดิมของตัวรถก่อนนะฮะ จอเดิมของโรงงานเนี่ยบอกเลยว่าจอนี่เล็กนิดเดียวเองนะครับ แต่ว่าเมนูฟังก์ชันเนี่ยจะเป็นเมนูตัวใหม่เห็นไหมฮะเนี่ยเมนูตัวใหม่แล้ว ถ้าเป็นตัวเก่าเป็นตัวหนังสือเรียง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 ลงมา แต่นี่คือเมนูตัวใหม่นะครับ แล้วดูจอที่ผมจะใส่เข้าไป เฮ้ยนี่แบบนี้ จอที่จะใส่เข้าไปแทนที่โอ้โหมันคนละไซส์เลยนะครับ ใหญ่แบบนี้นะครับ ทุกอย่างเป็นปลั๊กสำเร็จโรงงานนะฮะไม่ต้องตัดต่อสายใดๆทั้งสิ้น โหดูความเจ๋งมันดิ จากจอเล็กๆแบบนี้ จอใหญ่ขึ้น อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าหลังจากติดตั้งเสร็จเป็นแบบไหน ตามไปชมกันครับ ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ในรถ บี เอ็ม แล้วนะครับตอนนี้เราติดตั้งเสร็จแล้วไปชมกันดีกว่าครับ ว่าหน้าตาหลังจากติดตั้งเสร็จแล้ว มันลงตัวและสวยงามขนาดไหนนี่ไปชมกันเลยเนี่ย หลังจากติดตั้งเข้าไปแล้วนี่ดูเลยครับ หน้าจอใหญ่แบบนี้นะครับอ่าเห็นไหมฮะ อ้าวมีโทรศัพท์แล้วนะว่าลูกค้าอยู่ใกล้นะฮะมีโทรศัพท์เข้ามานะครับ ก็คือระบบเดิมของตัวโรงงานเนี่ยยังใช้งานได้ปกติอ่าฮะลูกค้าโทรไปหาใครนะครับอ่ากดวางสายไปก่อน <laughs> นะครับ ก็ ใช้งานได้ปกตินะครับ ในระบบเดิมของโรงงานนะฮะตัวนี้เสียงจะเข้าผ่าน ยู เอส บี นะฮะคือเราเลือกไป ยู เอส บี เสร็จแล้วเราก็กด ค้างไว้นะฮะจะเข้ามาที่ Android นะฮะ Android เราสามารถใช้ iDrive หมุนได้นะครับนะฮะหรือว่าจะ touch screen ก็ได้นะครับนี่ touch screen ได้ด้วย นี่นะครับ กดที่แอปพลิเคชันได้เลย เพราะว่าผมเปิด Hotspot ไว้แล้วนะฮะเข้าเล่น YouTube ได้เลย นี่นะฮะ ดูความเจ๋งนะฮะ นี่ฮะสั่งงานด้วยเสียงได้นะฮะกดนี่กดผิดกดที่แว่นขยายนะครับแล้วก็กดที่ไมค์นี่ แค่นี้เอง นะฮะ อ๋อเจ้าเอ๋ย คือเราจะสั่งงานด้วยเสียงต้องรอให้มีสัญญาณดังตึ้งก่อนนะฮะเราถึงจะจะเริ่มสั่งงานด้วยเสียงนะครับแล้วก็สามารถ เล่น YouTube นะครับได้เลยนะฮะนี่คือความเจ๋งของจอ บี เอ็ม ระบบ Android นอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังใช้งานในส่วนของแผนที่นำทางได้อีกนะเอาแค่นี้พอเป็นแค่น้ำจิ้มพอนะฮะแล้วก็แผนที่นำทางนะครับ นี่นะฮะ ใช้งานเหมือนที่นำทางได้ด้วยนะครับ แล้วก็ สั่งงานด้วยเสียงได้อีกนะฮะ หาจุดตัวเองไม่เจอกดตรงนี้นะครับ ให้มันหาจุดของเราให้เจอก่อนนะฮะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ กดเข้าไปนะฮะ โอเค เปิดตำแหน่งผลลัพธ์ที่ดีที่สุด นะครับ นี่กดเข้าไปปุ๊บปั๊บ กดไปหลายทีจัดเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ พอมันหาจุดเราเจอแล้วสั่งงานด้วยเสียงกดที่ไมค์เลยครับ นี่ เมกะบางนา ไม่ให้กดแล้วพูดเลยนะฮะ กดแล้วเรารอดังติ้ง เราถึงจะพูดนะครับ แค่นั้นเองนะฮะ ใช้งานได้เลยเห็นไหมฮะ นี่ครับผม แล้วก็กด back ออกมา แค่นั้นเองนะครับก็อันนี้ก็คือการใช้งานนะครับในส่วนของ ระบบ Android นั่นเอง นี่ความเจ๋งนะฮะ แล้วก็ระบบเดินต่างๆของตัวรถอยู่ครบเลยนะฮะ ก็สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะครับ และอยากติดตั้งนะครับ ตัวจอเจ๋งๆแบบนี้นะฮะ เรียนเชิญได้เลยนะครับ ที่ Mirage Audio นะฮะ สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์เบอร์โทรครับ ศูนย์ สอง สาม แปด สาม สี่ ห้า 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 นะครับ สำหรับวันนี้ผมคุณตั้มลาแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe Mirage ด้วยครับ สวัสดีครับ